ไอ้ตอม เครื่องเป็นหยังอีกแล้วนี่
เครื่องหยิบบ่ได้
จักรเย็บผ้าเราหยิบบ่ได้ครับ ซ่อมเครื่องครับ ซ่อมเองครับ สบายครับ
มันบ่กลับ
ซื้อมาจักร้อยก็ไอ้ตอมตัวนี้
154 บาท
154 บาทครับ ทำงานได้เสยได้นี่ครับ มันเสีย เฮาก็ซ่อมครับ
สั่งในช้อปปี้
สั่งในช้อปปี้ นี่นะครับ โอ้ คือมาง่ายแท้
ถอดน็อตไว้เบิดนะ แต่มื้อวานนี่ไปส่งในอำนวย
อันนี้หม่องเสียบไฟฟ้ามันตัวนี้ อันนี้ครับอุปกรณ์ ตัวง่ายๆ ตัวนี้ไหม ไหน วิธีการซ่อมไดครับ แล้วซ่อมได้เบิด โอ้ย ตอม พัดลมตัวนั้นก็บ่หมุนเลยเด้ฮะ
เปิดเหรอ
มันหมุนเอื่อยๆ แล้วก็เซาเลย
มันน้ำมันแห้งวะ
เออ เดี๋ยวเจ้าเอามาใส่ให้ อันนั้นเขาเอิ้นหยัง มันด้าย นี่ครับ
กระสวยอันนี้
กระสวย ไอ้ตอมเอิ้นครับ กระสวยอวกาศ
กระสวย
กระสวยเย็บผ้า
กระสวยด้าย เก็บได้
กระสวยเก็บด้าย ซ่อมง่ายๆ เนาะไอ้ตอมเนาะ นี่ครับ มันบ่มีหยังเด้ทางในแม่นเนาะนี่ โอ้ มันคือจักรสมัยก่อนนะเนาะ จักรโต๊ะเฮาอะนะ มันบ่กินขี้ด้ายแล้วอะ
มันบ่กำ
มันบ่กำวะ ภาษาบ้าน ภาษาจักรครับว่ามันบ่กำ ซ่อมคือเก่าครับ
ภาษาภาคกลางแล้ว เย็บด้ายไม่ติด
เย็บด้ายไม่ติดแล้ววะ คนน้อยมาครับ <laughs> ไปอยู่กับตาตอม ไปช่วยตาตอมซ่อมจักรเร็ว
มันจะมากวนนั่นแหละ
<laughs> สิมากวนตาตอมเหรอ <laughs> สิมาซ่อมจักรซอยหลานน้อยครับ เรียบร้อยไหมล่ะนี่ เอาประกอบครับบัดนี้ ช่างตอมมาเรียบร้อยครับ บ่มีหยังครับ ไอ้ตอมซ่อมบ่ได้ครับ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในเฮือนหั่น โอ้ คู่อย่างเอามาให้ลาวครับ พัดลมบ่หมุนลาวก็ซ่อมได้ รถมอเตอร์ไซค์ลาวก็ซ่อมให้ครับนี่ มอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์อยู่เฮือนคือกัน เฮ็ดได้เบิดครับ เฮาเรียนมา เรียนอิหยังก็ อาชีพหยังก็เขาเอิ้นฮะ
ซ่อมรถ
อาชีพ <laughs> ที่จริงไปเรียนนะ เรียนซ่อมรถ <laughs> แต่ว่าซ่อมเป็นเบิดเนาะไอ้ตอมเนาะ ภาษาจักรเท่ากับปั้นนี้ มันสิไปยากหยัง นี่ เรียบร้อยครับ บ่มีหยังลาวซ่อมบ่ได้ มอเตอร์ไซค์แอมมันเสียก็เอามาซ่อมนี่ จักรยานก็ซ่อมนี่ มื้อนี้สิเอาพัดลมมาให้ลาวซ่อมอีกครับ พัดลมคานหมุนหมุนอ้อยอ้อยอ้อยอยู่ คนที่ซ่อมจักรเป็นนี่บ่ธรรมดาเด้ อ้ายตอมเด้ มันเข็มมันอีหยังหั้นนะเนาะ มันบ่คือซ่อมรถมันอันใหญ่ อันนี้ซ่อมอันน้อย
มินิ
ฮะ แล้วแม่นล่ะนี่ โอ้ย สบายว่าซั่น เสียบได้ไหม เดี๋ยวให้อ้ายตอมลองก่อน
จักรมินิอันนี้
จักรมินิครับนี่
จักรน้อย
เอาครับ มาเบิ่งบัดนี้แล้วแล้ว เสียบปลั๊กครับ แหน มันสิยากหยังนี่ครับ นี่
ตัวนี้คือบ่เข้าล็อก
ฮะ
ตัวนี้เข้าล็อก
เจ้าเสียบปลั๊กผิดอันเด้ ตัวนี้มันอยู่เทิงนี่ เดี๋ยวครับ เสียบปลั๊กผิดครับ
บ่
นี่ครับ เรียบร้อยครับ เสียบปลั๊กบัดนี้ นี่ครับ บางอย่างนี่มันยังบ่ได้การอยู่ นี่ครับ ลองเบิ่งแล้ว ฮึบ นี่ <laughs> มาเทสครับบัดนี้
ทดสอบ
ทดสอบกับเสื้อผ้าพอดีครับ นี่ เฮ็ดหยังก็ต้องให้มันได้ก็คือได้เนาะ อ้ายตอมเนาะ นี่ต้องลองเบิ่งพุ้นนะครับ ฮอยหยิบ
มันบ่กำ
เออ มันบ่กำครับ ลองเบิ่งดูครับ มันสิได้การบ่
นี่นะมีงานเฮ็ด นี่ จักมาเนาะ
นี่ครับ รับจ้างได้เด้ครับนี่ รับจ้างเย็บผ้าตัดผ้าได้ครับ มาแล้วครับ ปึ๊บ โอ้ คือขนาดนี้บัดนี้ฮะ คือช่างครับ
ทดสอบเนาะ มันสิกำคือบ่กำ
ลองเบิ่งครับ ได้คือบ่ได้
บ่กำก็ปรับใหม่อีก
ถ้าบ่ได้ก็ปรับใหม่ครับ หนึ่ง สอง อึบ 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 โอ้ย เรียบร้อยครับ นี่ สบายครับ ผ่านครับ ผ่าน